อันนี้ข้าวเหนียวฮาง
ค่ะ
ให้แม่บ้านแต่งคนสวย อันนี้ปิ่นโตนะคะ ปิ่นโตวันนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันว่าป้าแต่งไม่ได้กินคนเดียวนะคะ ป้าแต่งไม่ได้กินคนเดียว อันนี้หมกปลาซิว อันนี้ทอดปลาอินทรีนะคะ แล้วต่อไป ข้าวฮางข้าวเจ้า หุงมาแล้วอร่อยมาก ตักมาร้อนๆเลยนะคะเนี่ย กลัวว่าเขาจะหาช้อนไม่เจอ หาช้อนมาให้ด้วย อันนี้ไข่เค็ม ไข่เจียว แล้วก็ต้มยำขาหมู ต้มยำขาหมูค่ะ ป้าแต่งเอ้ย เอาไปแบ่งเพื่อนๆกินนะคะ
ค่ะ
โอ้ ใส่ผิด ใส่ผิด ใส่ผิดนะคะ วันนี้ปิ่นโตเถานี้มีรัก ปิ่นโตเถานี้มีรักนะคะ มอบให้ยายแต่งด้วยความรัก
ปิ่นโตเถานี้เลี้ยงแม่บ้านเลี้ยง
เออ เห็นไหม เลี้ยงทุกคนในวิทยาลัยนะคะ เห็นไหม วันนี้นี่ใส่เสื้อสงกรานต์แล้วนะ กินให้อร่อย ป้าแต่งกินให้อ้วนๆ จะได้มีแรงทำงานนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ